โอเคค่ะ
เต็มเซลล์
โอเคค่ะต่อคนต่อไปเชิญเลยค่ะ คนต่อไปค่ะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
โทษทีเขาบอกเดี๋ยวก่อนคือยังไม่กลับ
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่ ต้องให้แบต
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายให้
เช็คเลย
อ่า
แช่
เอาเชิญครับเชิญครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อเข้าคิวอะเข้าคิว
เวลาทำเวลาคุณนิวมาแล้ว เร็ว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 อีกห้าทีอีกห้าทีเชิญค่ะเชิญค่ะ
น้อง ให้ อ๋อออกทางเดิมใช่ป่ะ
บุญยฤทธิ์มามาใกล้ๆมาเร็ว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 ค่ะเร็วค่ะ น้องเริ่มแย่แล้วค่ะ ออกด้านนี้นะคะตั้งกล้องรอนะคะ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับไม่ไม่ต้องเอากล้องผมไปด้วยนะครับ ไม่ต้องเอากล้องผมไปนะครับ
ตั้งกล้องรอค่ะ ตั้งกล้องรอค่ะโอเคค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น